โอ้ ปลานางอีกแล้ว สุดยอด สุดยอด โอ้ ปลานางอีกแล้ว ปลานางอีกแล้ว พี่น้อง โอ้ ปลาดุก ปลาดุกนาธรรมชาติ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ เพิ่นนี่หมานครับพี่น้องนี่ นี่ เอาละ ปลาดุกบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ปลานางแล้วก็ปลาดุกนะครับ นี่แหละครับ ได้ปลานาง 2 บาทแล้ว เมื่อกี้เพิ่นก็ได้นะครับ ปลานาง